ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่าผลฮานอยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกกันที่ ข้างบนนะคะ สามสามหนึ่ง ข้างล่าง แปดห้านะคะ อ่า แอดให้เพื่อนๆวิ่งกันที่สายเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด รองแปดนะคะ กันหนึ่งนะคะ ไปเข้าในชุดสายรองคือแปดนะคะ และ กันนะคะ ในชุดเด่นนะคะแอดให้เด่นที่เจ็ด ก็ผิดไปนะคะ ส่วนในคู่ชุดนะคะที่ติดแปดนะคะ ของเราไม่มีที่แปดห้านะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะเรามีกันที่แปดสี่นะคะ เรามีที่แปดสี่นะคะเราไม่มีที่แปดห้านะคะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ผิดกันไปในงวดนี้นะคะ อ่ะ เราจะมาดูกันในวันที่ ยี่สิบเก้ากันต่อเลยนะคะ อ่ะแต้มหนึ่งนะคะ แปดสี่ออกแปดห้านะคะ อ่ะในวันที่ยี่สิบเก้านะคะ กันยา หกสาม หวยฮานอยนะคะ อ่ะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะ อ่ะยี่สิบเก้านะคะในสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณนะคะ ก็จะมีเลขนี้นะคะ อ่ะเก้าบวกเก้านะคะ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะคะ นับเพิ่มแต้มไปเลยนะคะแปด เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์บวกห้านะคะ จะได้เท่ากับห้านะคะ ห้า สี่ สาม และสองนะคะ อ่ะแอดจะทำในชุดนี้คือย้อนเหมือนเดิมนะคะ จะย้อนลงไปเหมือนเดิมนะคะก็คือห้าสี่สามสองเนาะ อ่ะ เรามาดูในคู่ชุดกันต่อเลยนะคะ ในคู่ชุดที่แปดนะ แปดห้า แปดอ๋อแปดสี่ขออภัยนะคะ พี่เขียนแปดหกนะ อ่ะขออภัยนิดนึงนะคะขออภัยเขียนผิดนะคะ อ่ะแปดห้า แปดสี่ แปดสาม และแปดสองนะคะ คู่ชุดที่เก้านะคะ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม และเก้าสองนะคะ ชุดศูนย์นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม และศูนย์สองนะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันในชุดวิ่งกันนะ อ่านี่นะคะ ในชุดวิ่งของเรานะคะ ในชุดวิ่งเนาะ แอดจะให้วิ่งกันอยู่ที่ อ่านะคะ จะติดกันที่หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สามนะคะ เราจะเด่นกันที่ สองนะคะ ลองกันที่สามนะคะ อ่ะในสายสองนะคะที่เรามีอยู่นะคะก็จะมีกันที่ แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สองนะคะ ส่วนสายรองนะคะอ่ะแอดลืมเขียนไปว่านี่คือเด่นนะคะ อ่า เด่นสอง รองสามนะคะ ในชุดรองนะคะ ก็คือสีส้มนะคะ จะมีในชุดเลขรองก็จะมีอยู่ที่ แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สามนะคะ แอดขออีกหนึ่งชุดนะคะในสายเด่นนะคะขอกันที่ แปดสี่นะคะ อ่ะ แปดห้านี่จะเป็นชุดเดิมนะคะเพื่อนๆชุดเดิมคือแปดห้านะคะ เราจะ ไม่เอาตัวนั้นนะคะเพราะว่า มันเป็นตัวเดิมเนาะ เราจะเล่นกันในชุด ที่แปดสี่นะคะ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์สามและศูนย์สองนะคะ ในสายที่เด่นนะคะ เราจะเด่นกันที่สองนะคะในชุดนี้เนาะเราจะเด่นกันที่สายสองติดสองนะคะก็คือ แปดสองสองแปดนะคะ เก้าสองสองเก้า ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ ส่วนในสายสามติดกันที่แปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้า ศูนย์สามและสามศูนย์เนาะ อ่ะ นี่จะเป็นแนวทางของในวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ฮานอยเนาะ อ่า แอดคิดว่า หนึ่ง ในสูตรเราไม่มีนะคะเพื่อนๆในสูตรของเราไม่มีติดหนึ่งนะคะจะติดกันที่สองสามเนาะ อ่ะ เราก็จะประมาณนี้กันเลยนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ อ่ะตอนนี้หวยลาวกำลังจะหมุนแล้วนะคะตอนนี้ น่าจะหมุนใกล้ออกกันแล้วนะ แอดก็จะขอลาคลิปไปนะคะไปดูหวยลาวกันนะคะ ไปดูผลของหวยลาวที่เราทำกันไปนะคะในวัน ที่ยี่สิบแปดนะคะ ค่ะ แอดก็จะขอลาคลิปนี้ไปนะคะขอให้เพื่อนโชคดีร่ำรวยนะคะ ขอขอบคุณนะคะกับ ที่ติดตามรับชมคลิปแอดมาตลอดตลอดนะคะเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ ก็พูดได้ไม่เยอะนะคะเจ็บคอ ก็จะขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ